อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปภาษาใต้นะคะ ในช่องใหม่ของหนูก็คือช่องอยากรีวิวไปหมดนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องภาษาใต้โดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ประเดิมคลิปแรกโดยการใช้ครีมโลชั่นเภสัชสูตรใหม่ยังไงให้ขาวแล้วก็มีความผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือโลชั่นเภสัชสูตรใหม่นะคะ อีกตัวนึงก็คือ Watermelon BB Lotion ของจุฬาเฮิร์บนะคะ ตัวนี้นะคะมี SPF 30 PA 3 บวกนะคะ เป็น BB Lotion ตัวหอมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหนูทาโลชั่นเภสัชสูตรเนี่ย มันให้ความชุ่มชื้น มันให้ผิวนุ่ม ผิวกระจ่างใสนะ แต่ว่ามันไม่กันแดด ถึงอีกตัวนึงค่ะ BB ทาตัวของจุฬาเฮิร์บนะคะ ไอตัวเนี่ยมันทาไปแล้ว ผิวมันค่อนข้างจะแบบ มันไม่ได้ชุ่มชื้นมากเท่าไหร่นะ ทาไปแล้วมันให้ความขาวกระจ่างใสนะ แล้วก็มีสามารถกันแดดได้ หนูก็เลยเอาสองตัวนี้มาร่วมกันนะคะ หนูจะบีบโลชั่นตัวนี้นะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนนะคะ บีบให้แค่พอประมาณสำหรับทาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็บีบ BB โลชั่นของจุฬาเฮิร์บตัวนี้ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความขาวกระจ่างใสนะคะ ถ้าช่วงในการใช้ก็คือหนูใช้สองตัวนี้ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ข้างที่ทามันจะมีความขาวกระจ่างใส แต่ว่าขาวกระจ่างใสในที่นี้มันไม่ได้ขาววอกนะทุกคน มันเป็นขาวแบบ ขาวแบบผิวนุ่มนวล ผิวมีออร่า ผิวขาวมาจากข้างใน ไม่ใช่ว่าแลออกว่าเราทาบีบีอะไรมันเนี่ย แต่ว่าจริงๆ แล้วก็คือขาวแบบไม่ลอกสายตาจนเกินไปนะคะ อ่ะ
เป็นไง เป็นไง เธอชอบไหม
มากมา
ทาไปตามแต่เธอว่า ทาแต่เธอว่า เธออีท่า ทำไมมันไม่โฟกัส มันไม่ค่อยโฟกัสอะ อย่างนี้ดีกว่า เนี่ย ถ้าเป็นคนนะ แบบ อ่ะ นี่มันเห็นไหม ตอนที่มันยังไม่ไอ้นี่มันก็ติดขน ขี้ไคลรุดไหมหรอ
ไม่ เก่าตัวเก่า เคยรุด
ได้ไหม ว่ามันไม่ติดขนแล้วมันก็ไม่เป็นคราบนะจ๊ะ เนี่ย อันนี้เกลี่ยไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวต้องเกลี่ยให้ดี อ่ะ มันก็จะทำให้มันผ่องขึ้น ไหนลองเอาแขนลงมาเทียบอะสิ อ่ะ มันจะผ่องขึ้น ผู้ชายก็สามารถใช้ได้สูตรนี้วิธีนี้นะคะ
คนเนี่ยเขามีผิวดำมากๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาทาแบบบีบีอะไรปะเนี่ย เวลาเขาทาเลย ไม่ว่าจะเป็นบีบีหรือว่ากันแดดต่างๆ เวลาเขาทาแล้วอะ พอออกแดดไปสักพักมันจะมีความเขียวทุกคน บริเวณมือเนี่ยมันจะเขียวๆ เทาๆ แต่ว่าพอเราใช้สูตรเนี่ย คือมันก็เหมือนที่บอกว่ามันไม่ได้วอกจนเราแบบจับโป๊ะได้ว่า เออ เนี่ยทาบีบีมา เข้าใจไหม แต่คือทุกคนจะใช้หรือไม่ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ จะใช้แยกก็ได้ แต่ทุกคนก็ต้องรอให้ตัวนี้มันเซ็ตตัวแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แต่ถ้าใช้แบบวิธีที่หนูว่าก็คือมันควบคู่ไปเลย ทาทีเดียวปรูดออกจากบ้านได้เลย ซึ่งมันง่ายมากๆ เลยนะคะ แล้วก็ทุกคนคะ นี่เป็นช่องใหม่ของหนูนะคะ คือช่องอยากรีวิวไปหมดนะคะ ของนี้เป็นช่องที่แหลงภาษาใต้โดยเฉพาะเลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ